สวัสดีอาจารย์และก็เพื่อนทุกคนนะครับ ผมชื่อนายจตุพรสมงอนนะครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ต อายุ สิบเก้า ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมเป็น คนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครอบครัวทั้งหมดมีสี่คนนะครับ ก็คือพ่อแม่พี่แล้วก็ผมครับ ส่วนพ่อแม่ทำงาน เป็นชาวนาครับ พี่ก็เป็นทหาร ส่วนผมก็กำลังศึกษาอยู่นะครับ ส่วนงานอดิเรกที่ผมชอบนะครับ ก็คือนอนเล่นเกมฟังเพลง นั่งสมาธิเป็นต้นนะครับ ส่วน ประวัติการศึกษานะ ประวัติการศึกษาของผมก็ ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะครับ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านหัน ศิลางามนะครับ ตำบลบ้านหัน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นนะครับ พอเรียนจบชั้นประถมศึกษาแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามา บวชเรียนเพื่อศึกษาต่อที่วัดชูจิตธรรมารามครับ ก็คือ โรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ กับผมจบมัธยมต้นและมัธยมปลายที่โรงเรียนมหา มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ พอจบมัธยมปลายชั้นม หก แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยนะครับ มหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขต มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเอกการสอน วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนอาหารที่ชอบก็จะเป็นอาหาร ไทยอาหารอีสานนะครับ ง่ายๆดีครับ ส่วน นิสัยนะครับ ก็เป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับ ก็ มีความสุขดีครับ ขอบคุณครับ